พี่พีท
ขา
พี่
ขา
พี่
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่พี่พีทได้ดูหนูไหม
อะไรนะ
จบแล้วเหรอ
ใช่น่ารัก
ไหวอ่ะมีแค่นี้นะ
เอ้าหนูอยากให้พูดอะไรอ่ะ
ไหนดูแล้วเป็นยังไง
น่ารักหนูน่ารักดี หนูร้องเพลงเพราะเพราะกว่าตอนซ้อม กัน
ช็อตหวานงานนี้บอกเลยนะคะว่าหวานน้ำตาลเรียกพี่ ความอ้อนดูเขาแต่เราเขินนะคะ ความน่ารักของทั้งคู่นะคะ ที่ทำให้คนโสดเนี่ยต่างพากันอิจฉาจนสาวๆหลายคนนะคะ ตั้งนิยามให้เขาเป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟและผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่ควรมีคนเดียวในโลก ดูคลิปของพวกเขาทีไรนะคะ ต้องอมยิ้มตามๆกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์โลชั่นน้ำหอมโตเกียว ปรับผิวใสเรียบเนียนนะคะ ฟื้นฟูผิวคล้ำเสีย บำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ด้วยโลชั่นน้ำหอมโตเกียวนะคะ โปรโมชั่นวันนี้เนี่ย ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง นะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม ห้า ห้า เก้า สอง แปด นะคะ คุณปุ๊กกี้ หรือว่า ไลน์ แอด พี ไอ โอ เค ไอ อี สอง หก สี่ นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตความหวานของคู่รักแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยนะคะ กับหวานใจพีทกันตพรหานพาณิชย์นะคะ บอกเลยว่างานนี้เนี่ยคนโสดตายเรียบ ดูเขาแต่เราเขินนะคะช็อตหวานบอกเลยว่าน้ำตาลเรียกพี่ ดาราสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยนะคะ ต้องเดินทางไปเที่ยวเกาหลีกับแก๊งเพื่อนๆนะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยหวานใจยังหนุ่มพีทกันตพรหานพาณิชย์นะคะ ไม่ได้ไปด้วย และจะต้องห่างกันถึง แปด วันนะคะ งานนี้เนี่ยเลยจะต้องมีช็อตความอ้อนมาฝากแฟนคลับ แล้วก็แฟนแก้มพีทกันค่ะ เมื่อดาราสาวแก้มบุ๋มนะคะ บอกพี่พีทว่าหนูต้องไปเกาหลีแล้วพร้อมกับอ้อนซบไหล่นะคะ ส่วนทางด้านหนุ่มพีทเนี่ยก็หยอดหวานว่าหนูไปกี่วัน พร้อมกับบันลงจูบผมแฟนสาวด้วยความเอ็นดูนะคะ ซึ่งเป็นซีนมุ้งมิ้งน่ารัก ก็ทำเอาคนดูเนี่ยอมยิ้มตามไปกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าช็อตนี้เนี่ยดูเขาแต่ว่าเราเขินค่ะ
หนูหนีไปเกาหลีแล้ว
ไม่ดีเลย
คิดถึงหนูไหม
หนูไปกี่วัน
หนูไปสองวัน
ไปทำอะไร มีแต่คนถามว่าหนูไปทำอะไรเขาบอกว่า
ไป หนูไปสองวัน หนูไปสองวันจริงเหรอ
หนูไปสิบวัน
หนูไปแปดวัน
ไม่ดีเลย
อ่าเดี๋ยวหน้าเป็นสิว หนูไปเที่ยวหนูกลับบ้านเกิดหนูต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด
หนูหนีไปตลอดเลย แล้วถ้าหนูกลับกลับมาเขาหนีไปแล้วอ่ะ
ไม่ให้ไป
หิวกัน ทุกคนหนูทิ้งเขาสิบวันเลย รอบนี้ ไม่ดีเลย
เดี๋ยวก็มาแล้ว
<laughs>
หนูหนีไปเกาหลีแล้ว
ไม่ดีเลย
คิดถึงหนูไหม
บอกเลยนะคะว่าแต่ละช็อตที่ทั้งคู่เนี่ยปล่อยโมเมนต์ออกมานะคะ ดูเขาแต่เราเขินก็บอกเลยว่าเป็นคู่ที่มีความแตกต่างที่ลงตัวจริงๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะเราก็มีคำคมในการใช้ชีวิตคู่มาฝากนะคะ ความรักไม่ใช่สองคนต่างหาคนที่จะมาเติมเต็ม แต่มันคือการที่สองคนเติมเต็มตัวเองเป็นแล้วมาร่วมทางเดินไปด้วยกัน ท้ายนี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดำแดดดำกรรมพันธุ์โลชั่นโตเกียวเนี่ยเอาอยู่นะคะ หอมขาวในหลอดเดียว ซึมไวไร้คราบ ไม่ติดขนไม่ติดเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีกันแดดมีวิตามินบำรุง ทาแล้วก็ไม่วอกนะคะ คนดำเนี่ยก็ทาได้นะคะ ไม่เขียวคนท้องก็ใช้ได้ค่ะ โปรโมชั่นดีๆวันนี้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เอาไปเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อผ่านตัวแทนนะคะ ทั่วประเทศโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม ห้า ห้า เก้า สอง แปด คุณปุ๊กกี้นะคะ หรือว่าแอดไลน์ พี ไอ โอ เค ไอ อี สอง หก สี่ นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสร้างสาระและก็ความบันเทิงให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ